สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ เดี๋ยวมา ต๊าฟเกลียวสปริงนะครับ ให้ดูกันนะครับ เกลียวรูดไป1ฝาสูบ นะครับน็อต6มิล 1.0 สิ่งที่ต้องมีนะครับ ดอกสว่าน ที่จริงดอกเนี่ยเขาจะมาเป็นชุดของเขา ตัวคีบสปริง นะครับ แล้วก็จะมีตัวตอกสลักสปริงให้มันหักนะครับ ด้ามต๊าฟเกลียว แล้วก็ ดอกต๊าฟหลังจากเราเจาะขยายรู นะครับฝาตัวนี้นายแบบก็จะเป็นฝามีโอ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงมันจะขัดขัดกับสว่านนิดหน่อยมันจะไม่มีมุมนะครับ แล้วก็ เกลียวสปริงนะครับ เป็นแบบสแตนเลส เดี๋ยวเริ่มเลยเริ่มจากเจาะก่อน เจาะก็พอประมาณนะครับเราต้องดูขนาดความ ยาวของสปริงด้วยนะครับเจาะไปเลย โอเคได้ที่แล้วนะครับ บางคนสปริงยาวก็เจาะลงลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ พอละ ต่อลมนิดหน่อย เตรียมดอกต๊าฟนะครับแล้วก็ ด้ามจับ เขาจะมาเป็นชุดของเขาอันนี้ M6 เล็งให้มันตรงนะครับถ้าไม่ตรงเนี่ยน็อตก็จะไม่ตรง แล้วก็หมุนเข้าไป หมุนก็ เที่ยวขันเข้าขันออกด้วยนะครับ ให้มันคลายขี้ออกมา กดลงไปด้วยนะครับไม่ใช่หมุนอยู่กับที่อย่างเดียว พอมันตึงแล้วก็แสดงว่ามันสุดแล้วก็คลายออก คลายดอกตาออกมา เอาลมเตรียมใส่สปริงนะครับ เตรียมสปริงแล้วก็ตัวคีบนะครับ บางคนก็อาจจะ ใส่น้ำยาล็อกเกลียวแต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับอันนี้มันล็อกอยู่แล้ว แล้วก็ขันเข้าไปเลย ค่อยๆขันเบาๆนะครับ ใจเย็นนิดนึง ดึงขึ้นมาดูหน่อยแล้วก็ขันเข้าไปอีก โอเค แล้วก็ตอกสลักให้มันหักนะครับ ที่จริงจะมีตัวตอกสลักของเขาที่มาเป็นชุดแต่ว่าของผม มันหายก็เอาดอกสว่านตอกก็ได้นะครับ ดอกสว่านก็ได้ หัก แล้วมีสลักออกตอกออกนะครับ แล้วก็ หาน็อตมาลองนะครับนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวปลดกล้องให้มาดูใกล้ๆ นี่คือเกลียวที่เราตาบแล้ว วันนี้ตาบเสร็จมันจะไม่หวานเองนะครับตัวสปริงนะ นี่คือพร้อมใช้นะครับ M6 น็อตเบอร์เดิมนะครับ ก็ จะดีกว่าเกลียวทองเหลืองหน่อยนะครับส่วนตัว ใครอยากได้ชุดตาบก็ติดต่อใน Facebook Pethmotor ได้เลยนะครับ